สุขุมและเจนนี่กับมะตูม อุดมอนนบและบารมี แม่หมอแวนด้าหอมแดงและน้ำหวาน ขอเสียงปรบมือให้กับคู่รักคู่กัดเต้และปาน ตามด้วยคู่รักกุ๊กกิ๊กเบียวและแนน และปิดท้ายกับคู่หวานแสนโรแมนติกเชษฐาและเมย์
เอาล่ะเอาล่ะปรบมือดูท่าทางเหมือนจะจบแต่ว่าอย่าเพิ่งลุกกันไปไหน อยู่กันก่อนนะครับมีคำถามง่ายๆจะถามกันอีกแล้ววันนี้มีความสุขกันไหมครับ ตอบดังกว่าเดิมนิดนึงมีความสุขไหมครับ ถ้ามีความสุขดังๆพวกเราอยากได้ยินเสียงความสุขทีนึง
แต่ว่าความสุขและความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะแต่ว่าก่อนอื่นเราขอขอบคุณต่างๆ
อ่า
ก่อนที่เราจะเข้า finale และทุกคนจะได้ร่วมสนุกสนานกับพวกเราอย่างแน่นอน ก่อนอื่นนะคะ พวกเราขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทั้งสองฝั่งนี้เลยค่ะ
ครับ ครับผม ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับมูลนิธิสุนทราภรณ์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับที่ได้มอบบทเพลงอันไพเราะนะครับของครูเอื้อสุนทรสนานและครูเพลงทุกท่านของวงดนตรีสุนทราภรณ์มาให้พวกเราทุกคนได้ถ่ายทอดกันในวันนี้ครับ
และต้องขอขอบคุณนะครับทีมงาน production นะครับที่ช่วยกันให้เกิดละครเวทีเรื่องนี้ขึ้นมานะครับทีมงานแสงเสียงครับ ทีมงาน stage นะครับผมและ costume และ วงดนตรี
เอาละค่ะมาถึงของดิฉันแล้วนะคะ <laughs> ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้มีความสุขมาก ลืมเจ็บลืมป่วยโรคไตเบาหวานแผลกดทับหูตึงอะไรที่มันหย่อนมันก็ไม่หย่อนไม่นานเอาเป็นว่ามีความสุขทุกท่าน พร้อมกันนั้นนะคะ ก็ฝากบอกต่อๆกันไปด้วยว่า พวกเราที่มันแสดงดีจริงๆอ่ะ <laughs> ค่ะและท้ายที่สุดอีกนิดนึงนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณเป็นพิเศษนะคะ คณะลุงลุงป้าป้าจากมูลนิธิสุทธาวาสค่ะ อยู่ไหนคะ ยืนหน่อยสิคะ ค่ะ อยู่ตรงนั้นนะคะ เป็นรุ่นพี่ปิงทั้งนั้นเลยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะคะ
Yeah, thank you very much.
เอาละ ออกไปละ
Come here, it's very important
เอาแล้ว
นี่เนี่ยฮะอภัยนะอภัยโอเคเอาละมาถึงตอนนี้จะเป็นช่วงเวลาของความสนุกสนานอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวนะครับ เป็นเรื่องราวของธรรมเนียมของสุนทราภรณ์ The Musical นะครับในทุกๆปีตอนท้ายเราก็จะสนุกสนานกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครมี Facebook บ้างนะฮะไปที่โหมดไลฟ์เลยนะฮะเราอนุญาตให้ถ่ายทอดสดนะให้ถ่ายทอดสดนะครับสำหรับโชว์ในชุดนี้ของเรานะครับกับโชว์ดาวล้อมเดือนนะฮะใครมีนะครับมาไลฟ์สดกันเลยนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนสนุกสนานกันให้เต็มที่ปรบมือหรือจะลุกขึ้นมาเต้นกับเราก็ได้กับดาวล้อมเดือน
ในโอกาสนี้ครับ ขอเรียนเชิญคุณวัชระแวววุฒินันท์ในนามประธานมูลนิธิเพื่อนร่วมโลก ขึ้นมอบช่อดอกไม้ให้กับตัวแทนนักแสดงครับ คุณปิงกันณพลปรีดามาโนชครับ
ที่มุมนี้ถ่ายดีมากเลยอะ
และขอเชิญถ่ายภาพร่วมกันเลยนะครับ
แล้วจะมีคนถ่ายรูปให้ด้วย มีค่ะมีเดี๋ยวให้พี่เก่ง ยังอยู่ พี่เก่งอยู่บ้าน
พี่แพทเคยหยิบของน้องตาลมาเนี่ยน้องตาลอยู่ไหนเราไม่รู้เนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ้าวใครเข้า น้องนัทเป็นคนหยิบมาแต่ต้องให้น้อง
เอามีคนมาด้วยเหรอ
ต้องมีทุกรอบแหละ
อะไรนะไม่เอาเขินไม่ใช่จะถ่ายรูปดอกไม้เฉยๆ เดี๋ยว หันดอกไม้ออกมาดิ หันดอกไม้
แม่ถ่ายรูปให้หน่อย
อะไรนะ เก่งมาก
แม่ถ่าย
ใกล้มากเลยอ่ะใกล้มากใช่ไหม
ใครเก็บโทรศัพท์แล้วไปถ่ายอะไรสวัสดีค่ะ
ขึ้นไปเลย
ไม่กล้าไป
ขอบคุณนะคะ สนุกไหมคะ
ยืนก็ได้ลูก ได้เอาโอเคหนึ่งสองสาม สอง ยิ้มอีกรูปหนึ่งสองสาม น่ารักมาก เอา อย่าชมเยอะ
ไม่เห็นบอกว่ามาดูวันนี้
เอฟ
พี่ก้องมา ไม่เห็นทำไม
ใครเชิญอ๋อเชิญค่ะเชิญ เอาไลฟ์อยู่เหรอ
ใครอ่ะ สนุกไหม
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ โอเค
ไม่ถ่ายรูป ขอบคุณค่ะสนุกไหมคะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห ไอ้สวัสดีค่ะไม่เห็นบอกว่ามาวันนี้
มาบอกแล้วเฟซบุ๊กบอกแล้วในกลุ่มด้วย
ไม่ได้จับโทรศัพท์
เออเข้าใจแต่แบบมาเซอร์ไพรส์
ไกลมาก
ถูกไหม
ดี
ถ่ายให้พี่ก้อง ว่าไงไม่มาเมื่อวันนั้นน่ะที่มา
เดี๋ยวที่ได้เอเคเดี๋ยวสร้างมา
เออมันมีเพื่อนมาใช่ไหมเพื่อนป้าตอนแรกมันจะมาถึงของพี่ไอ้ไงพี่ไอ้มา
มา นั่งแถวเอเลย เจอแล้ว
มันใกล้มากไปอ่ะ
ปีที่แล้ว
เห็นไหมเขาบอก เอากล้องสวยๆถ่ายด้วยอ่ะ ได้ค่ะ ถ่ายด้วย เอาถ่ายเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เจอกันคุยกัน ใจเลยไม่เห็น
ใช่ ไม่เพื่อน
อ๋อ เก่งอะไร
เก่ง นี่ไง หนึ่งสอง สามหนึ่งสองสาม อีกหนึ่งหนึ่งสองสาม โอเค
ขอบคุณค่ะ
คือมันไม่ได้จริงๆ
เออเนาะ ใช่ใช่อ่ะ มีตรงมีติ๊บก็ ส่งไป
อ๋อมีติ๊บก็ให้ไปเลย
ทุนการศึกษา
ค่าขนม
เออค่าขนม
โอ้ยตายแล้วได้ค่าขนม
เผื่อรอบหน้าได้เต้นให้แรง
เออ
เนสเนส
เอาไว้ไปดื่มเยอะๆเอาไว้ไปดื่ม
และ
เห็นนะคะ
ตกไฟป่ะพี่นิก
ได้อยู่
ค่ะมืดอ่ะ
เข้าไปเข้าไป
ขอบคุณมากจ้า
เข้าด้านนี้เข้าด้าน เดี๋ยวนะ อืม
มืดไหมอ่ะไม่มืด ไม่มืด โอเค เฮ้ยสวัสดีค่ะ
คือทุกคนใส่ลิปสติกเนี่ยแล้วทุกคนก็ถอยหรอก ทิวเนี่ยก็เสลอหน้ามาใกล้เราเชียว
ค่ะ
เออ
ค่ะ ได้ไหมอ่ะ ได้ค่ะ
เข้าไปดิ
แต่พี่อยากถ่าย
เข้าไป
ไปดิไปถ่ายเลย ไม่ใช่เอาอันนี้
กับคนอื่นใช่ไหม เพราะว่ามันฟินเลนฟิกไง
เอออันนี้มันใกล้ไป
เออ
นะคะขอบคุณนะคะ ไป
เพราะว่าเราก็ไม่
นะคะขอบคุณมากเลย ได้ค่ะ
ถ่ายด้วย
มันเห็นไหมเรียวไกลๆก็ได้
เออ หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสอง
อ้าว
อยากเซลฟี่
หนึ่งสองสาม
ถ่ายเซลฟี่ดีกว่าไหม
หนึ่งสอง
เซลเลยค่ะ ไฟสโล
ค่ะ ได้ค่ะ
เล่นเก่งที่สุดเลยลูก เลขา ที่แสง
ไม่ค่ะ อันนี้จะเถิบไปไหนเนี่ย
มีประชุม
มีประชุม
นี่คอนเต้ป่าไม่ไหนนะ
ช่วยเรียกหน่อย
มาเร็ว มาเร็ว บายไปไหนอะไปเจอข้างล่างไหม บายไปก่อน จะมุดจากข้างล่าง คนไกลๆเนี่ยคนไกลๆเนี่ยยกมือเมื่อยถ่ายไลฟ์สดจนเมื่อยมือ ไปด้วยไปด้วย เราลงไปข้างล่างเลยไปรอ